เจอกันเดี๋ยวต้องทำกองทุนอะไรให้ป้า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เธอถือว่าผู้อาวุโส เห็นมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวผบน้ำตาไอ้ป้าแจ๋วน้ำตาไหลเลยอย่างเงี้ย
ดีใจยังไง
ไม่เร็วเราโด
มามาผู้ผบเลยครับวันนี้
โดนไปทำข่าว
ผบครับขอขอนิดเดียวครับ
ไปแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนร้อย
เซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยไหม
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ทางเสนาธิการกับ
อ๋อผบคะแล้วเห็นมันมีกระแสข่าวเรื่องปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะผบมองยังไงบ้างคะว่ายืนยันว่ามันมีจริงหรือมันไม่มีหรืออะไรยังไง อยากได้ยินจากปากผบเองอะค่ะผบคะ
นายกเขาว่าไง
นายก
นายกไล่บอกให้กลับบ้านไปไปทำข่าวด้วยกัน
นายกให้มาถามผบค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำข่าวไปทำข่าวด้วย
นิดเดียวครับขอนิดเดียวครับท่าน
ไป
ผบคือให้คนไทยสบายใจได้ว่าไม่มีเหตุการณ์ปฏิวัติแล้ว
ไม่แล้วตอนนี้มันมีอาการฝึก
ไปถามนายกท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ค่ะ
ถามนายกนายกพูดยังไงเมื่อวานเป็นคนถามเองไหมเหรอนายกตอบว่าไงจำเสียงได้ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วมีช่วงการฝึกมีคนโยงอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เห็นเห็นเขาเขารออยู่ไปเขารออยู่ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผบก่อน
เขารอไม่ต้องรอส่งฮะเชิญเลยเกรงใจกรรมการผู้การใหญ่ท่านมาไปไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วช่วงนี้มีการฝึกมีคนโยงนู่นนี่นี่นั่นด้วย
เมื่อวานฝึก อาร์ ดี เอฟ ไง
อ่าเมื่อวานนี้ก็เลยผบไปยิ่งลือกันใหญ่เลย
ไปตรวจการฝึก อาร์ ดี เอฟ ไปถามเองเมื่อวานนะนายกตอบไง
ก็คือถามว่าใครเป็นคนทำ
สวัสดีครับ
นายกบอกว่าเลอะเทอะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ต้องถามว่าผบไม่ไล่กลับบ้านนะคะ
ไป
ธนาคารกรุงไทยนะครับท่านสื่อมวลชน ทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มาแจ้งให้สื่อมวลชนทราบเกี่ยวกับการลงนามในบันทึกข้อตกลงระหว่างกองทัพบก กับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในวันนี้ การจัดทำบันทึกข้อตกลงมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา ด้านสิทธิประโยชน์และการให้บริการ ระบบบริหารการจัดการการเงินตลอดจนสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยให้กับกำลังพลและครอบครัวของกองทัพบก รวมทั้งการปรับปรุงการดำเนินการของกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกให้มีประสิทธิภาพ โดยได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำนวนสามฉบับได้แก่ ฉบับแรก คือโครงการการให้บริการระบบบริการจัดการการเงิน เพื่อให้มีเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด สอดคล้องกับนโยบาย e-payment ภาครัฐของรัฐบาล ซึ่งกำหนดให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยเบิกจ่ายใช้บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทย ในการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจ่ายเงินเข้าบัญชีฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์รับเงินที่เป็นข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการหรือบุคคลภายนอกซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานในกองทัพบก ที่เป็นหน่วยเบิกจ่ายจากคลังในส่วนภูมิภาค ได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ครอบคลุมหน่วยเบิกจ่ายในส่วนกลางดังนั้นจึงได้มีความร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยเพื่อวางระบบการจ่ายเงินการรับเงินและการนำส่งเงินของหน่วยงานภายในกองทัพบกให้ดำเนินการเป็นระบบเดียวกัน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งจะช่วยให้กองทัพบกปฏิบัติงานได้สะดวกและคล่องตัวมากขึ้น ฉบับที่สองคือโครงการให้สินเชื่อเงินกู้เพื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการกองทัพบกร่วมกับธนาคารกรุงไทยเพื่อช่วยเหลือด้านการเงิน เพื่อซื้อที่ดิน และเพื่อสร้างหรือซื้อที่อยู่อาศัย โดยการบริการแหล่งกู้สองประเภท ประกอบด้วยเงินกู้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยซึ่งเทียบเคียงกับกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกประเภทเพื่อเคหสงเคราะห์ในการกู้เงินเพื่อปลูกบ้านหรือซื้อดินที่หรือซื้อที่พักอาศัยเงินกู้สินเชื่อกรุงไทย บ้านให้เงิน นะครับหรือ Home Easy Cash ซึ่งเปรียบเทียบกับกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกประเภทพิเศษซึ่งใช้ที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนองเป็นหลักประกันโดยทั้งสองประเภท ได้รับอัตราดอกเบี้ยกู้ขั้นต่ำอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสองห้า ต่อปีจากเดิมกิจการออมทรัพย์กองทัพบกมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้า ต่อปี ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารของรัฐที่มีศักยภาพและมีความมั่นคงสูงเป็นที่เชื่อมั่นกับประชาชน ดังนั้นการประเมินราคาหลักทรัพย์ที่นำมาค้ำประกันเงินกู้ของธนาคารกรุงไทยถือว่าเป็นมาตรฐานสากลในระดับเดียวกับสถาบันการเงินอื่นๆของประเทศ จึงมั่นใจได้ว่าราคาประเมินหลักทรัพย์กับวงเงินที่ขอกู้จะมีความเหมาะสมและได้มาตรฐาน เป็นที่เชื่อมั่นของกำลังพลและครอบครัว ฉบับสุดท้ายคือโครงการพัฒนาระบบการดำเนินการของกองทัพบกในกิจการออมทรัพย์กองทัพบกโดยธนาคารกรุงไทยเข้ามาให้ความช่วยเหลือ พัฒนาปรับปรุงในระบบกระบวนการและระบบการให้การศึกษาพัฒนาระบบงานใหม่ ในการบริหารหนี้การดำเนินคดีการบังคับคดีและการพัฒนาฐานข้อมูลซึ่งจะช่วยยกระดับกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกให้มีความทันสมัยลดภาระหนี้เสีย มีความมั่นคงและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนเป็นมาตรฐานสากลต่อไป ท้ายสุดที่สุดนี้ผมขอขอบคุณท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่มีส่วนในการลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างกองทัพบกกับธนาคารกรุงไทยในวันนี้ซึ่งการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์และหวังเป็นยิ่งว่าอย่างยิ่งว่ากองทัพบกจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีต่อไปในอนาคต ผมขอจบเรื่องชี้แจงเรื่องนี้ครับ ครับขอบคุณครับ มีอะไรใครถามอะไรไหมครับไม่มีขอบคุณครับ เดี๋ยวจะได้
จะมีจะมีนอกจากอันนี้แล้วจะมีความร่วมมืออะไรในการดูแลสวัสดิการเพิ่ม
ก็นี่ก็เป็นจะเป็นการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็อย่างที่บอกคือขณะนี้เงินกู้ของกิจการออมทรัพย์กองทัพบกมีสามประเภทนะครับคือเงินกู้ฉุกเฉินนะครับซึ่งอันนี้ทางกิจการออมทรัพย์กองทัพบกก็ยังคงดำเนินการอยู่ส่วนเงินกู้ที่อยู่อาศัยหรือใช้ที่อยู่อาศัย มาเป็นหลักประกันในการกู้ออกไปเนี่ยก็มีธนาคารกรุงไทยเข้ามาช่วยเหลือซึ่งอัตราดอกเบี้ยตามที่ได้เรียนให้ทราบแล้วก็คือใช้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ณ ปัจจุบันก็คือต่ำกว่าที่เราดำเนินการนั่นหมายความว่ากำลังพลที่ใช้บริการก็จะ จะมีภาระน้อยลงความสะดวกสบายมากขึ้นก็คือสามารถกู้ได้ทุกสาขาที่ธนาคารกรุงไทยมีทั่วประเทศซึ่งเดิมเนี่ยเราจะต้องรวบรวมแล้วก็นำส่งเข้ามา ที่ส่วนกลางและพิจารณาเพราะฉะนั้น กำลังพลจะมีความสะดวกมากขึ้นแล้วก็มีภาระน้อยลงแล้วก็อย่างที่เรียนไปแล้วความเป็นมาตรฐานในการประเมินสินทรัพย์ นะครับแล้วก็ความเหมาะสมในการ ของราคาสินทรัพย์มันจะมีความเป็นมาตรฐานซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาอย่างที่พวกเราทราบกันอยู่ครับ
แล้วถ้าเขากู้มทบแล้วกู้หนี้ได้ไหมคะหรือว่าต้องดูเงินเหลือ
เขาเขาก็หลักเกณฑ์ของธนาคารกรุงไทยก็จะดูจากขีดความสามารถในการในการในในการผ่อนชำระซึ่ง หลักเกณฑ์หนึ่งในการ กำลังพลที่จะใช้ สวัสดิการนี้ได้ก็คือเป็นผู้ที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยเพราะฉะนั้นเขาจะรู้รายรับอยู่แล้วนะครับเขาอยู่ว่ารายรับอยู่แล้วว่าเหลือเท่าไหร่มีขีดความสามารถในการผ่อนได้ไหมนะครับ นะครับขอบคุณครับมีใครถามไหมครับ ขอบคุณครับ ประชาชนได้เป็นหูเป็นตา การการการดำเนินการของทหารในการลาดตระเวนก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มเราเพิ่มลาดตระเวนแต่สิ่งที่สำคัญคือ ประชาชนที่เป็นหูเป็นตา และมีความตระหนักรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับที่จะช่วยบอกเราขอบคุณครับ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เราทราบก็เข้มข้นนะครับก็เราก็ต้องต้องซีลให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนต้องเป็นหูเป็นตาและแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบนะครับเราเราเพิ่มการลาดตระเวนอยู่แล้วครับ
พื้นที่ไหนที่มีการแบบว่าลักลอบเข้ามาเยอะ
ก็ก็ต้องต้อง ก็ทำทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันทางฝั่งไหนจากด้านตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ มันก็ข้ามตรงไหนเป็นเป็นจุดที่มันข้ามได้ในช่องทางธรรมชาติหรือข้ามแม่น้ำมามันก็ก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วผมเขาไม่ได้ได้ อนุญาตให้เราสัมภาษณ์นี่พอแล้ว
เสคะ
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
ช่วงสิบเก้ากันยานี่นะคะ
ฮะ
ม็อบม็อบกันยาสิบเก้ากันยาแล้วมันเสดูแลรมนต้องไปช่วยอะไรคะ
ไม่เราก็ติดตาม
ติดตามแล้วดูแล้วเป็นห่วงไหมคะ
ให้ให้ชี้แจงเรื่องนี้
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว